สำหรับการเจาะลึกวันนี้ โจทย์ของเราค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ คือคำขวัญวันเด็กปี 2569 ของนายกอนุทินชาญวีรกุลที่ว่า รักชาติไทยใส่ใจโลก พอได้ยินครั้งแรก มันรู้สึกว่าสองท่อนนี้มันดูไม่ค่อยเชื่อมกันเท่าไหร่เลยนะ ความรักชาติจะไปเกี่ยวกับการใส่ใจโลกได้ยังไง เราก็เลยจะลองไปดูรายงานข่าวชิ้นหนึ่งจากจังหวัดกระบี่ค่ะ เพื่อจะแกะรอยกันว่าไอเดียที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ พอลงไปสู่ภาคปฏิบัติจริง ๆ แล้ว หน้าตามันออกมาเป็นแบบไหน
เป็นการตั้งต้นที่น่าสนใจมากครับ เพราะนี่คือความท้าทายแบบคลาสสิกเลยนะ คือการแปลงแนวคิดที่เป็นนามธรรมมากๆ เนี่ย ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่มันจับต้องได้ โดยเฉพาะกับเด็กๆ นี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเคสที่กระบี่นี่เริ่มต้นได้น่าประทับใจมาก ทีมของผู้ว่าอังกูร ศีลาเทวากูล ไม่ได้ตรงไปที่งานอีเวนต์ใหญ่เลยนะคะ แต่จุดแรกที่ไปคือโรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
อ๋อ ครับ ไปที่โรงพยาบาลก่อนเลย
ใช่ค่ะ เดินเข้าไปเยี่ยมเด็กๆที่ป่วยถึงข้างเตียงเลย เอาตุ๊กตาเอาขนมไปให้ เป็นภาพที่แบบเงียบๆ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ
ไม่มีใครถูกลืม ซึ่งมันสร้างความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่แข็งแรงมากครับ มันคือการแสดงความใส่ใจในระดับที่เล็กที่สุด แต่ก็เข้าถึงใจที่สุดเลย
นั่นสิคะ มันเหมือนสาธิตให้เห็นการดูแลสองรูปแบบที่แตกต่างกันสุดขั้ว เพราะหลังจากภาพที่เงียบๆ อบอุ่นๆ ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ตัดภาพไปที่ลานพระอาทิตย์อบจกระบี่ ซึ่งเป็นงานหลักเลย บรรยากาศตรงนั้นนี่คนละเรื่องเลยค่ะ
คงจะคึกคักน่าดูเลยสิครับ เสียงดัง
ใช่เลย ที่นั่นมีกิจกรรมไฮไลท์คือ ตักมัจฉาชากาชาดก็คือซุ้มเกงตักฉลากการกุศลแบบไทยๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีตามงานวัดนะคะ เด็กๆ มาต่อคิวกันยาวเลย หัวเราะลุ้นรางวัลกันสนุกสนานมาก มีทั้งจักรยานทั้งตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย เป็นภาพของความสุขแบบสาธารณะจริง
อือหือ นี่คือสิ่งที่อาจจะเรียกว่า globalization ในเชิงนโยบายได้เลยนะ คือการนำแนวคิดระดับโลกหรือ global มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทท้องถิ่นหรือ local กิจกรรมตักมัจฉาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เกมสนุกๆ นะครับ แต่มันฝังรากอยู่ในวัฒนธรรมการทำบุญ การให้ การแบ่งปันของไทยเรา เด็กๆ ก็จะได้ซึมซับเรื่องพวกนี้ไปโดยไม่รู้ตัวเลย ผ่านการเล่นนี่แหละ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่ากิจกรรมทั้งสองที่ทั้งการเยี่ยมที่โรงพยาบาล แล้วก็การเล่นเกมที่งานกาชาดมันสะท้อนคำขวัญออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยสิคะ
ผมว่ามันสะท้อนครึ่งแรกของคำขวัญ คือรักชาติไทย ได้สมบูรณ์แบบเลยล่ะ เพราะหัวใจของมันคือการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม การดูแลคนในชุมชน แต่การเชื่อมโยงไปถึงครึ่งหลังคือใส่ใจโลก อันนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ การที่เด็กคนหนึ่งได้จักรยานกลับบ้าน มันจะทำให้เขาตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ยังไงนะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ หรือว่าเป้าหมายของมันอาจจะไม่ใช่การทำให้เข้าใจได้ในทันที อาจจะเป็นแค่การหว่านเมล็ดพันธุ์บางอย่างเอาไว้ก่อนหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ คุณไม่สามารถอธิบายเรื่องข้อตกลงปารีสให้เด็ก7ขวบฟังได้หรอก แต่คุณสอนให้เขาแบ่งขนมให้เพื่อนได้ สิ่งที่กิจกรรมที่กระบี่ทำคือการสร้างรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย นั่นคือความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นหรือ empathy เพราะเรื่องในระดับท้องถิ่นต้องมากกว่าเรื่องระดับโลกเสมอ คุณจะคาดหวังให้ใครใส่ใจโลกได้ยังไง ถ้าเขายังไม่เคยเรียนรู้ที่จะใส่ใจคนข้างๆ ตัวเองเลย
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการสร้างบันไดขั้นแรกสุด ซึ่งก็ไปตรงกับคำพูดของผู้ว่ากระบี่ที่บอกว่า หวังให้เด็กๆ เติบโตไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาจังหวัดและประเทศ เป็นการตอกย้ำว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่บ้านเรานี่เอง
ใช่ครับ สิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้คือ กิจกรรมวันเด็กที่ดูผิวเผินเหมือนเป็นแค่เรื่องสนุกๆเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือเครื่องมือในการถ่ายทอดวิสัยทัศน์ระดับชาติที่ซับซ้อน ผ่านประสบการณ์ที่สร้างความรู้สึกร่วมทางอารมณ์ มันไม่ใช่การสอนตรงๆ แต่เป็นการทำให้รู้สึกครับ
สรุปแล้วการจะทำให้เด็กใส่ใจโลกได้ อาจจะไม่ใช่การบอกเรื่องปัญหาโลกร้อน แต่คือการสร้างประสบการณ์ที่ทำให้หัวใจของพวกเขาพองโตจากการให้และการได้รับความรักก่อน ซึ่งนี่ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในยุคที่ปัญหาระดับโลกมันรุนแรงแล้วก็เร่งด่วนขนาดนี้ การสร้างรากฐานทางความรู้สึกแบบนี้มันจะยังเร็วพออยู่หรือเปล่า หรือถึงจุดไหนที่เราจำเป็นต้องเริ่มเชื่อมจุดระหว่างตุ๊กตาหนึ่งตัว กับการอยู่รอดของโลกใบนี้ให้ชัดเจนและเร็วขึ้นกว่าเดิมคะ